กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการพอดแคสต์บารมีหลวงปู่ม่นแห่งวัดเนินตามาก ตอนนักสะสมมือใหม่หรือผู้ที่เริ่มเข้าวงการพระเครื่องต้องรู้ โดยผมจะพาทุกท่านไปฟังกฎเหล็กจากประสบการณ์ตรงของผม ที่ทำให้ผมมีวันนี้ วันที่ผมมาเป็นศิษย์สายตรงและนักสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ม่นแห่งวัดเนินตะมาก ใน EP นี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกฎเหล็ก 5 ข้อของนักสะสมมือใหม่ หรือผู้ที่คิดและอยากเข้ามาสู่วงการพระเครื่องนั้นจำเป็นต้องรู้ ผมขออนุญาตเน้นว่านักสะสมมือใหม่นะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมนั้น ผมได้วิเคราะห์และจำแนกสิ่งที่นักสะสมมือใหม่ต้องรู้ และต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าไม่อยากเจ็บตัว โดยผมขอเรียกมันว่ากฎเหล็กของนักสะสมมือใหม่ แบ่งออกเป็น 5 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 ต้องมาเป็นอันดับแรกและสำคัญที่สุดนั่นก็คือ ความศรัทธา ความศรัทธาหมายถึง อะไรนั้น ผมขอให้ความหมายกว้างๆว่า ความศรัทธาแปลว่าความเชื่อ และความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ไม่มีคำว่าผิดหรือถูก อยู่ที่เจตนาของแต่ละคน ทั้งนี้ต้องอยู่ในพื้นฐานที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หรือทำความเดือดร้อนให้ใคร เท่านั้นเป็นพอ แต่สำหรับความศรัทธาในความหมายของกฎเหล็กข้อที่ 1 ของผมนั้นหมายถึงความศรัทธาหรือความเชื่อในเรื่องพุทธคุณของพระเครื่อง หรือวัตถุมงคลนั้นๆ ที่เราจะเล่นหาสะสมบูชาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต โดยในข้อนี้หากอยากรู้ว่าเราศรัทธาในวัตถุมงคลแค่ไหน ให้เราทดลองโดยการเช่าบูชาพระเครื่องหรือวัตถุมงคลที่เราคิดว่าเราศรัทธามา1ชิ้น แล้วนิมนต์ติดตัวไว้ตลอดเวลา หลังจากนั้นลองพิจารณาดูว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไร หากเรารู้สึกอุ่นใจมั่นใจ ทำอะไรก็จะคอยระวังไม่ประมาท ไม่ทำผิดศีลธรรม นี่แหละคือคุณศรัทธาและเชื่อในพุทธคุณของพระเครื่องหรือวัตถุมงคลนั้นๆ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรารู้สึกเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกอะไร นั่นหมายถึง คุณไม่ได้มีความเชื่อหรือศรัทธาในเรื่องพุทธคุณของวัตถุมงคลนั้นๆ ดังเช่นปัจจุบันที่มีการพูดเป็นกระแสเกิดขึ้น ที่ว่าพระเครื่องมีพุทธคุณจริงหรือ คำว่าพุทธคุณนั้นผมขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีผิดไม่มีถูก และขออนุญาตให้ทุกท่านไปฟังใน PODCAST EP ที่ 3 กันนะครับ ว่าทุกท่านคิดเช่นเดียวกันกับผมหรือไม่ ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาในวงการนี้ ผมก็รู้สึกเฉยๆ แต่พอเกิดประสบการณ์กับตัวเองเท่านั้น ผมก็เชื่อโดยทันที โดยไม่มีข้อกังขาอะไรเลย ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ได้งมงาย และไม่ได้เป็นความเชื่อที่ผมจะต้องไปเล่าให้ใครต่อใครฟัง แล้วต้องให้ใครต่อใครเขาเชื่อในสิ่งที่ผมเล่าอีกด้วย เพียงแต่ว่าเราเชื่อของเรา เชื่อแล้วดี เชื่อแล้วเราไม่พลั้งเผลอ และไม่ประมาทอีก ต้องขอบอกทุกท่านว่าความเชื่อในพุทธคุณที่ผมกล่าวถึงนั้น เป็นความเชื่อที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่มีความเชื่ออีกชนิดหนึ่งที่พิสูจน์ได้จับต้องได้ และเป็นความเชื่อของคนส่วนใหญ่ในวงการนี้ นั่นก็คือ ความเชื่อในเรื่องของเงิน เพราะเงินนั้นจำเป็นในการดำรงชีวิต ถ้าไม่มีเงินก็อดตาย เป็นความเชื่อที่ทำให้ทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อของเงินทำอะไรได้ทุกอย่าง บางครั้งก็ไม่คำนึงถึงความถูกต้องอีกด้วย เช่น ความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่มีสัจจะ เป็นต้น หลังจากที่ผมก้าวเข้ามาในวงการนี้แล้ว ผมก็พบเจอกับตัวเอง อำนาจของเงินมันหอมหวาน ผมคิดว่าคงมีไม่กี่อาชีพที่ทำงานง่ายสบาย และได้เงินเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ ในเวลาอันรวดเร็ว ดังนั้นความโลภทำให้ผมเหมือนแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟ แสงไฟมันเย้ายวน เหมือนอำนาจของเงินมันบังตา ผมเองก็ยังไม่มีความรู้เลย ยังดูพระไม่เป็นเลย ยังไม่รู้ว่าเก๊ว่าแท้เป็นยังไงเลยครับ แต่คิดอะไรแบบง่ายๆ หวังรวยทางลัด โดยใช้วิธีนี้ครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ผมขอแนะนำว่า มือใหม่ไม่ควรกระทำเมื่อไปสนามพระหรือไปเช่าพระ เป็นข้อห้ามที่สำคัญสำหรับนักสะสมมือใหม่เลยครับ คือห้ามนำโทรศัพท์มาค้นหาพระเครื่องว่ารุ่นนี้เขาเล่นหากันเท่าไหร่ เพราะ 1. คุณจะเจอราคาทิป คือราคาที่ไม่เป็นความจริง 2. คุณจะเจอขบวนการในการบอกตำหนิที่เป็นตำหนิของพระเก๊ทำให้คุณคิดว่าของแท้ เข้าใจไหมครับ อธิบายง่ายๆเลยว่า แม้แต่ในโลกออนไลน์บางอย่างก็เชื่อถือไม่ได้นะครับ นักสะสมมือใหม่คิดว่าทุกอย่างช่างดูง่ายดายไปหมด แต่แท้ที่จริงแล้วต้องบอกว่ามันอาจจะมีขบวนการนะครับ สิ่งนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายหรือเป็นการว่าผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ ในการบอกตำหนิคนที่ดีๆเขาก็มีนะครับ เช่นคุณเมย์ตลาดภู ขออนุญาตนำชื่อของคุณเมย์มายกตัวอย่างนะครับ เราต้องรู้จักดูให้เป็น ต้องรู้จักดูว่าใครมีความเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือของใครนั้นสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป แล้วดูว่าเหมือนกัน แล้วก็เจอราคาที่ไม่ใช่ราคาความเป็นจริง เมื่อนั้นแหละครับ คุณจะกลายเป็นเหยื่อของความโลภทันที เมื่อก่อนผมก็โลกสวยแบบนี้แหละครับ เลยทำให้ผมยิ่งเกิดความโลภครับ อันนี้ช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาในวงการนี้ ผมโดนบ่อยมาก เจ็บมาเยอะครับ จริงๆแล้วครั้งแรกทุกท่านใช้โทรศัพท์ เปิดดูในเจตนาเพื่อดูตำหนิ เก๊ แท้ แต่เชื่อสิครับ พอคุณเห็นราคาทิป หรือราคาที่ไม่เป็นความจริง ความรู้สึกคุณก็จะเปลี่ยนไป ยิ่งราคายั่วยวนใจ ยิ่งทำให้มีความหวัง อยากจะรวยทางลัด หรือหวังฟุก หวังท่วม ข้อนี้ไม่ต่างอะไรกับคนที่ชอบเล่นการพนันเลยครับ เพราะผมคนหนึ่งแหละครับ ที่ชอบเสี่ยงดวง ยิ่งเสี่ยงก็ยิ่งท้าทายครับ แต่การเสี่ยงแบบที่ไม่มีความรู้ ก็จะโดนทุกครั้ง แต่ก็ไม่เข็ด เจ็บครั้งแรกบอกไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองว่านิดหน่อย แต่พอโดนบ่อยๆ ก็ปลอบใจว่าเป็นประสบการณ์ นี่เป็นคำพูดปลอบใจของคนโลภครับ หากไม่เชื่อก็ลองดู เพราะผมเจ็บมาแล้วครับ แต่เรื่องนี้ผมว่าทุกๆคนที่เข้ามาในวงการใหม่ๆต้องเป็นครับ มันเปรียบเหมือนกับความรัก ถ้าเราไม่เคยอกหัก เราก็ไม่รู้จักความรักนั่นเอง เช่นเดียวกัน หากเราไม่เคยมีประสบการณ์ ในด้านความโลภเลย คุณก็จะเล่นพระไม่เป็นครับ ผมขอเล่าประสบการณ์จริงๆให้ฟัง ผมเองตอนเข้ามาในวงการใหม่ๆ ผมเล่นทุกสาย เปิดโทรศัพท์ส่องตลอดครับ จากนั้นก็นำไปปล่อยให้เช่าบูชา ทั้งๆที่รู้นะครับว่าเก๊ แต่ก็ให้เช่าไปในราคาเบาๆ และสิ่งที่สำคัญปล่อยได้ง่ายด้วยครับ บางครั้งได้กำไรอีก แต่ก็ทำได้ไม่นานหรอกครับ คนซื้อเขาซื้อเราแค่ครั้งเดียว เขาก็เลิกซื้อเราแล้วครับ และอีกมุมหนึ่งคือโดนเก๊ไปเลยครับ คือเก๊แบบต้องเก็บใส่กระป๋องไว้อย่างเดียว เก๊แบบไปต่อไม่ได้เลยครับ หลังจากนั้นผมก็กลับตัวกลับใจเล่นพระแท้ พระสวย เคยไปนั่งในสนามพระ พวกเดินผ่านไม่แลตามองเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพระแบบนี้ไม่เร้าใจครับ อีกเรื่องคือเรื่องจริง อีกเรื่องหนึ่งคือ บางครั้งพระเราแท้ แต่ว่าเป็นพระไม่ใช่พระหลักพระนิยม เขาก็ไม่มีมุมจะไปต่อ สู้พระที่ก้ำกึ่งไม่ได้ครับ อาจจะมีหลุดมีหลง อาจจะมีไปต่อได้ ดังนั้นสรุปกฎเหล็กข้อที่1ได้ว่า ความศรัทธาจะต้องมาควบคู่กับความเชื่อที่เกิดขึ้นจากใจจริงๆ ไม่ได้เชื่อในเรื่องของอำนาจของเงิน ขอให้เชื่อผมเถอะครับ ถ้าหากเราเล่นพระแท้พระดี เงินทองก็จะเข้ามาหาเราเอง อาจจะมาช้า แต่ก็จะอยู่กับเราตลอดไป ดังนั้นเมื่อรู้ตัวแล้วก็อย่าหลงทางไปเล่นพระเก๊พระปลอม ได้เงินเร็วก็จริง แต่อยู่ได้ไม่นาน เพราะเวรกรรมนั้นอาจมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงนะครับ กฎเหล็กข้อที่2 คือความรู้ ความรู้ในการเล่นหาพระเครื่องวัตถุมงคลนั้น ไม่เหมือนกับความรู้อื่นๆ เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ไม่มีโรงเรียนสอน มีแต่การเอาตัวเองเข้าไปศึกษาเองเท่านั้น ใครที่พอมีอาจารย์ดี ก็จะมีแนวทาง มีทักษะ แต่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะการศึกษาหาความรู้ในวงการพระเครื่องนั้น ไม่มีคำว่าสิ้นสุดจริงๆครับ ดังนั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผม ผมจึงคิดว่าศรัทธาต้องนำความรู้ เพราะจะได้ไม่หลงทาง และความรู้จึงสำคัญเป็นอันดับที่สองรองลงมาจากความศรัทธา เนื่องจากความรู้บอกถึงสติและปัญญา เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งการตัดสินใจให้เงินในกระเป๋าของเราออกไปได้หรือไม่ เพราะว่าไม่มีใครมาบังคับให้เราจ่ายเงินในการเช่า หรือซื้อพระเครื่องวัตถุมงคลนั้นๆได้เลย มีแต่ตัวเราเองทั้งสิ้น ความรู้คืออะไร ก่อนที่จะมาเป็นนักสะสมได้นั้น ต้องทำความเข้าใจเรื่องความรู้ในวงการพระเครื่องก่อน ความรู้ในวงการพระเครื่องนั้น หากคนสมัยก่อนจะศึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คือจะเชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเมื่อก่อนเป็นแบบนั้น เมื่อก่อนเป็นแบบนี้ เขาเล่ามาอย่างนั้น เล่าว่าอย่างนี้ เพราะว่าเรายังไม่มีสื่อกลางที่ทันสมัย ไม่มีความรู้ที่หาได้ง่ายแบบสมัยนี้ และที่สำคัญเราเกิดไม่ทันอีกด้วย เหมือนกับที่เราไปสนามพระ แล้วเจอคนขายเล่านิทานให้ฟัง ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เราสามารถค้นหาความรู้ที่เชื่อถือได้ ซึ่งเราเรียกความรู้ในเชิงลึกนี้ว่าเป็นความรู้เชิงประจักษ์ คือความรู้ที่แท้จริงเชื่อถือได้มีหลักฐานอ้างอิงชัดเจน โดยควรศึกษาหาข้อมูลให้รู้ตั้งแต่กรรมวิธีในการสร้าง หลักความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติของวัตถุธาตุ การแกะบล็อกและแม่พิมพ์ การปั๊ม การหล่อ การตัดขอบ ไม่ว่าจะเป็นแบบโบราณหรือแบบโรงงานสมัยใหม่ มีหลักฐานที่บันทึกไว้ เช่น จำนวนการสร้าง เนื้อต่างๆ จำนวนที่มีการตอกโค้ด การตอกหมายเลขที่ชัดเจน มีเจตนาและวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลนั้นๆ รวมถึงในพิธีพุทธาภิเษกได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ท่านใดมาร่วมปลุกเสกบ้าง ซึ่งปัจจุบันข้อมูลต่างๆนี้สามารถค้นหาได้ และมีหลักฐานอ้างอิงเชื่อถือได้ ไม่ใช่เชื่อตามคนนั้นเล่ากัน คนนี้เล่ากัน คนนั้นว่าอย่างโน้น คนโน้นว่าอย่างนี้ ดังนั้นต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะจ่ายเงินในการเช่าบูชาวัตถุมงคลนั้นๆ อย่างน้อยคุณก็ได้ของแท้ หรือไม่ก็ใกล้เคียงมากที่สุด โดยไม่ใช่โดนเก๊แบบไม่มีความรู้เลย เพราะไม่มีนักสะสมคนไหนที่ไม่เคยโดนเก๊หรอกครับ ในเรื่องของความรู้นี้เป็นเรื่องที่นักสะสมทุกคนต้องใช้ประสบการณ์ด้วยตนเองอย่างน้อย ผมว่าสัก1 ปีกำลังสวย หลังจากนั้นคุณก็จะมีภูมิต้านทาน ใครจะเล่าเรื่องอะไร ใครจะรู้จักกับใคร ใครจะได้มายังไง จะบ้านเก่าเสาโย้ จะฝังอยู่ใต้ดินใต้โบสถ์ จะปู่ย่าตายายเก็บมาเป็นร้อยๆปี เราก็ไม่สะทกสะท้านเมื่อเราได้ฟัง เราก็จะเฉยๆ เดินหนีไป เมื่อเราพบเห็นวัตถุมงคลที่เราอยากได้ เราก็จะไม่เข้าข้างตัวเอง เพราะว่าพระแท้ราคาแพง ไม่มีทางที่เราจะเห็นเป็นคนแรกๆแน่นอนครับ กว่าจะถึงมือเราก็ผ่านตาเซียนมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วครับ จงเชื่อคำของผมไว้เลยครับ เคล็ดลับในการเดินสนามพระสำหรับนักสะสมมือใหม่คือ อย่าเชื่อคนง่าย ในสนามพระไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆ เหมือนนักการเมืองที่เราเห็นกัน แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ ผมว่านี่แหละเป็นสีสันในวงการ ผมชอบอารมณ์แบบนี้ เพราะมันเหมือนกับว่าเราได้ฝึกจิตของเราให้มีความเข้มแข็ง มีภูมิต้านทานในสังคม เพราะเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ มันเป็นวิธีการหรือเทคนิคในการซื้อการขายของแต่ละบุคคล คนที่ดีๆเขาก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ เพราะเขาไม่ได้บังคับเราให้เราจ่ายเงินให้เขานะครับ เพราะคนที่เขาเล่นพระแบบดีๆ ก็มี เขาก็จะไปเรื่อยๆไม่หวือหวา เขาก็จะอยู่ได้นาน ทุกท่านลองสังเกตดูก็ได้ครับ ทุกวันนี้ที่เป็นข่าวกันอยู่ ก็จะเป็นประเภทที่ผมได้กล่าวไว้แล้วในข้อแรกครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อเป็นธรรมทานนะครับ ไม่ได้กล่าวร้าย หรือว่าร้ายผู้ใดทั้งสิ้น เราเลือกได้นะครับว่าเราเป็นแบบไหน ซึ่งทุกคนต่างมีภาระที่ต้องจ่าย มีครอบครัวที่ต้องดูแล มีเหตุผลเป็นของตัวเอง ต่างก็ต้องหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพ ไม่มีใครหลอกใครได้ มีแต่เราที่หลอกตัวเอง ในความคิดของผมก็คือ เราโลกสวย เราโลภ เราอยากได้ เราไม่มีความรู้ เราสนองความต้องการของตัวเอง เราไว้ใจคนอื่นมากเกินไป บางครั้งรู้จักกันครั้งแรก แค่เขาบอกว่าอยู่บ้านเดียวกัน จังหวัดเดียวกัน แค่นี้ก็หลงคารมไปเลยครับ เหตุการณ์นี้ผมเคยเจอ เก๊เกือบหมด แท้องค์เดียว โดนไปหลายพัน ปลอบใจตัวเองเหมือนเดิมว่าเป็นประสบการณ์ แต่ก็จริงครับ เราจะมามัวซึมเศร้าทำไม เราก็ต้องสู้ต่อไปสิครับ รออะไร และถ้าหากเรามีความรู้ เราอาจจะได้ของแท้ แต่ก็เป็นของแท้ในราคาที่ไม่แท้ แต่ก็ยังดี ซื้อแท้แต่แพง ก็ยังดีกว่าซื้อถูกแต่เก๊ ดังนั้นประสบการณ์จะสอนเราเอง เมื่อเรามีความรู้มีภูมิต้านทานไม่เชื่อคนง่าย ไม่ต้องไปเกรงใจใครมาก มีความโลภให้น้อยลง อาศัยความรู้ที่เรามีเป็นหลัก มีความรู้แค่ไหน ให้ซื้อแค่นั้นครับ ถอยบ้างไม่จำเป็นต้องวัดใจเสมอไป ไม่จำเป็นต้องสู้เสมอไป ซึ่งฉายาของผมในสมัยตอนเข้าวงการใหม่ๆ ที่พี่ๆเขาเรียกกันคือเซียนวัดใจ นี่แหละครับ ในด้านการศึกษาสะสมของมือใหม่นั้น ไม่ว่าเราจะตั้งต้นเล่นสายไหนได้หมด ก็อยู่ที่เรา อยู่ที่จริตของเรา ความชอบของเรา ความศรัทธาของเรา ขอให้เรามีศรัทธานำ และมีความรู้ เราก็จะมีความสุขในการสะสม ไม่ใช่สะสมผิดทาง แท้คนเดียวก็ไม่ได้นะครับ สรุปได้ว่ากฎเหล็กข้อที่2คือ ความรู้จะต้องมาควบคู่กับการศึกษา ขยันหาข้อมูลทั้งในทางทฤษฎีและทางปฏิบัติ คือเน้นศึกษาจากของจริง เข้าไปเดินในสนามจริงๆ เจอคนจริงๆ ซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับที่เขาเล่ามา แต่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นตัวชี้วัดว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เหมือนกับที่ผมเคยเจอ เคยโดนมาแล้วครับ กล่าวคือ จากกฎเหล็กข้อ1และกฎเหล็กข้อที่2ที่กล่าวมานั้น เมื่อเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือวัตถุมงคลที่เราสะสมไว้ เริ่มจะมีค่อนข้างมาก อยากปล่อยบ้าง เพื่อนำไปซื้อองค์อื่นที่สวยกว่า หรือนำเงินไปใช้ในเรื่องที่จำเป็น แต่ไม่รู้จะทำยังไง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เพราะเราทุกคนก็ต้องกินต้องใช้ เราจะซื้ออย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นการซื้อก็สำคัญ และการขายสำหรับนักสะสมมือใหม่นั้นก็สำคัญอีกเช่นกัน ดังนั้นใน EP ต่อไปผมจะพาทุกๆท่านไปพบกับกฎเหล็กข้อที่3 นั่นก็คือการซื้อ และกฎเหล็กข้อที่4 นั่นก็คือการขาย และกฎเหล็กข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง หากถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์ ให้ผู้ชมผู้ฟังได้รับประโยชน์ต่อไป สำหรับ part ที่ 1 นี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน part ที่ 2 กับกฎเหล็กอีก 3 ข้อที่เหลือ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมรับฟัง สวัสดีครับ